ก็สวัสดีครับวันนี้ผมดิวนะครับผมวันนี้ช่วงโควิดเหมือนเดิมเลยนะครับผมวันนี้ก็จะมาทำ เป็นเมนูแกงกะทินะครับแบบง่ายทุกคนรู้จักเลยนะครับก็คือแกงเขียวหวานหมูนะครับผม จะมีวิธีการทำแล้วก็วัตถุดิบอะไรไปดูเลยครับผม ก็ส่วนผสมของเรานะครับผมส่วนผสมหลักของเราเลยก็จะมีเป็นหมูนะครับอันนี้เป็นหมูหั่นชิ้นนะครับผมอันนี้จะเลือกติดมันหรือไม่ติดมันก็ได้นะครับแต่ถ้าติดมันมันก็จะนุ่มหน่อยนะครับผม ก็จะมีเป็นพริกแกงเขียวหวานนะครับพริกแกงสำเร็จรูปนะครับผม นี่เป็นมะเขือเปราะนะครับหั่นชิ้นจะหั่นชิ้นเล็กกว่านี้ก็ได้นะผมชอบชิ้นใหญ่ๆนะครับผมมี มะเขือพวงนะครับผม มีกะทินะครับผมอันนี้สำคัญเลยกะทิ มี อันนี้เป็นพริกแดงนะครับผมเพิ่มสีสันนะครับผมแล้วก็มีพวกเป็นโรยหน้ามีเป็นใบโหระพานะครับผมแล้วก็ใบมะกรูด ส่วนเรื่องปรุงรสนะครับผมผมจะใช้แค่น้ำตาลปี๊บนะครับผมกับ น้ำปลาครับผม ไปดูวิธีการทำกันเลยครับผม ครับผมอันนี้เดี๋ยวเราตั้งกระทะให้ร้อนเลยนะครับผมแล้วก็ใส่กะทิลงไปนะครับผมใส่ลงไปไม่ต้องเยอะมากนะครับผม เราจะแค่รวนหมูนี่ใส่แค่นี้พออันนี้เยอะไปด้วยนะครับผม ใส่ไปครับผมแล้วก็เอาหมูลงไปเลยนะครับรวนให้หมูสุกนะครับผม ก็อันนี้หมูสุกแล้วนะครับผมเราก็ตัก ขึ้นมาพักไว้ก่อน แล้วก็ใส่กะทิลงไปใหม่ครับอันนี้จะเป็นส่วนของน้ำแกงนะครับผมใส่มาเลย ใส่หมดเลย ตั้งให้กะทิเดือดสักหน่อยนะครับผม ครับผมแล้วก็นี่ครับพอมันเริ่มเดือดแล้วใส่พริกแกงลงไปละลายเลยนะครับผม แล้วก็บี้แล้วก็คนให้พริกแกงมันละลายในกะทินะครับผม ครับผมนี่ พริกแกงละลายกับกะทิดีนะครับใส่หมูลงไปนะครับผม หมูที่เรารวนไว้ ครับผม ทีนี้เราก็มาปรุงรสเลยครับผม นี้ น้ำตาลปี๊บนะครับอันนี้จะหวานมากหวานน้อยนี่ชอบตามชอบเลยใส่ไปเลยอันนี้ผมใส่ประมาณสัก2ช้อนโต๊ะนะครับผม ก็มี น้ำปลานะครับผมนี่ใส่ จำไว้นะใส่น้ำปลาใส่ตอนมันเดือดนะผมมันจะได้ไม่คาว ผมก็ใส่ไปสัก 3ช้อนยาวนะผม3ช้อนกินข้าวยาวๆ ครับผม เดือดพลั่กเลย ผมอันนี้ผมชิมมาแล้วนะผมว่ามันก็โอเคแล้วครับ ถ้ารสโอเคแล้วนะผมใส่มะเขือลงไปเลยครับผม อันนี้ มะเขือแช่น้ำก็สะเด็ดน้ำสักหน่อยก็ใส่ลงไปเลยครับผม ก็ใส่มะเขือพวงลงไปด้วยนะครับ ครับผม รอให้มะเขือสุกสักแป๊บนะครับผม ครับผมอันนี้มะเขือสุกแล้วนะผมก็ใส่ใบมะกรูดลงไปเลยครับผม แล้วก็ตามด้วยพริกแดงนะครับผม ใส่สุดท้ายก็ตบด้วยใบโหระพานะครับผมนี่สีสันสวยงาม คนเล็กน้อยฮะให้ ผักสลดนิดเดียวนะครับผม ก็พอปิดไฟเลยนะครับผมเสร็จแล้ว ครับผมอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมแกงเขียวหวานหมูของผมนะครับผมก็ถ้าใครชอบหรือว่าอยากไปทำตามก็สามารถเอาไปทำตามได้เลยนะครับผม ก็วันนี้ก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผมสวัสดีครับ